เดี๋ยวเราจะมาวัดสัดส่วนความกลมและก็ความยาวของแมวที่บ้านกัน
น้องแมวอ้นขอก่อน
ความยาวตัวคร่าวๆของพี่หอมจากหัวถึงก้นประมาณ
40 40
40 เซนส่วนเส้นรอบพุงประมาณ
พุงเท่าไหร่
55 เซนกำลังพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปส่วนรอบคอนี่ก็จะวัดยากนิดนึง
55 คิดว่าน่าจะ 55คอก่อนรอบคอ
เพราะว่าหาคอของเห็ดหอมไม่ค่อยเจอแต่กะกะแล้วรอบคอน้องประมาณ
ประมาณ 30
30 เซนแล้วที่น่าตลกก็คือรอบหัวของเห็ดหอมก็
หัวก็ประมาณ ประมาณ30เหมือนกัน
30 เซนเหมือนกันแล้วอีกตัวก็คือแมวอ้วนไซส์จิ๋ว
รอบหัว
ตัวนี้วัดยากมากเดินหนีตลอด
36 ประมาณ 36รอบพุงเท่าไหร่
ความยาวหัวถึงก้นประมาณ 36 เซนส่วนเส้นรอบพุงก็ประมาณ 44 เซน
ประมาณ 14 ขาประมาณ 13
ขาอันจิ๋วก็ยาวแค่ 13 เซน พี่เต๋าขี้รำคาญก็เลยวัดมาได้แค่ที่เราวัดสัดส่วนของแมวที่บ้าน
ที่นี้
เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนอาหารเปียก เห็นจ้ำม่ำแบบนี้เห็ดหอมมันเบื่ออาหาร เราก็เลยลองหาอาหารเปียกที่มีสูตรค่อนข้างหลากหลาย อย่างเช่นของชาว
ว้าว น่ากินชะมัด
เฮ้ โอ้หอมมากอยู่ ให้กี่ทีกี่ทีก็คือกินหมดเกลี้ยง โดยเฉพาะพี่เตา ปกติน้องจะกินนิดเดียว แต่พอเราให้อาหารเปียกเยลลี่ของชาว กินเกลี้ยงชามไปเลย เราสังเกตว่ายี่ห้อนี้เขาให้เนื้อปลามาเน้นๆดี
เป็น
สูตรเยลลี่ที่มีเนื้อปลาอัดแน่นมาทุกอณู อร่อยจนพี่เตาไม่ยอมหยุดกิน ส่วนเห็ดหอมก็จ้องจะลักกินของพี่เตาไปด้วย